เรื่องห้ามทัก หยกและแก้วเป็นเพื่อนสนิทกัน เวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันตลอด จนบ้านของแก้วที่ต่างจังหวัดมีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แก้วเองเห็นว่าเป็นงานมงคล ก็เลยชวนหยกไปเที่ยวงานที่บ้านด้วย เพราะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ หยกจึงตอบตกลง และขับรถตามไปบ้านแก้วก่อนวันงาน1 วัน เผื่อจะช่วยอะไรที่งานได้บ้าง พอไปถึงก็บ่ายแก่ๆแล้ว ญาติของแก้วเห็นว่าหยกขับรถมา จึงให้ช่วยไปเอาของที่วัดให้ เพราะลืมของที่ต้องใช้ในงาน จึงต้องกลับไปรับกับพระที่วัด และพระท่านจะหยิบลงมาให้ หลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ซึ่งหยกก็ยินดี เพราะเห็นว่าพวกญาติๆของแก้วกำลังยุ่งเตรียมงานกันอยู่ แต่แก้วบอกว่าติดเลี้ยงหลานอยู่ และหลานก็งอแงมาก ถ้าจะไปตอนนี้ก็ขอพาหลานให้นั่งรถไปด้วย จะได้ไม่ร้อง หลังจากแก้วป้อนข้าวเย็นหลานเสร็จ ก็พากันขึ้นรถเพื่อที่จะมารับของที่วัดกับหลวงพ่อ ระหว่างทางจากบ้านไปวัดนั้น แก้วบอกว่าไม่ไกล แต่เปี่ยวและคดเคี้ยวมาก ส่วนน้องตุ๊กตา แม้จะอายุแค่5 ขวบ แต่ก็เป็นเด็กช่างพูด ช่างถาม น้องจึงคุยถามนู่นถามนี่ไปตลอดทาง จนแก้วต้องบอกให้เงียบๆ เพราะหยกต้องใช้สมาธิในการขับรถ และตอนนั้นถนนก็เริ่มมืดแล้ว แถมไฟสองทางก็มีบ้างไม่มีบ้าง หยกเองก็เพิ่งมาครั้งแรก ยังไม่ชำนาญทางเท่าไหร่ หยกขับรถไปตามปกติ จนมาถึงทางสามแยก ที่มีป้ายเขียนว่าแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย ให้ระวัง หยกจึงชะลอ แล้วมองรถทางซ้าย แต่หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเครื่องเส้นที่อยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเต็มไปหมด แก้วกับน้องตุ๊กตาก็พากันชะเง้อมองตามไปด้วย ก่อนที่รถจะผ่านสามแยกนั้นมา น้องตุ๊กตาก็พูดขึ้นว่าน้าแก้ว เขานั่งกินอะไรกันที่พื้น พอได้ยินแบบนั้น แก้วก็รู้สึกแปลกใจ ส่วนหยกก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะมัวแต่ดูรถที่วิ่งสวนมา พอไม่มีรถ เธอก็เหยียบคันเร่ง ออกจากแยกนั้นมาอย่างรวดเร็ว พอเลยมาได้นิดเดียว แก้วก็ดุน้องตุ๊กตาว่า ถ้าเจออะไรตอนเย็นๆค่ำๆ ห้ามทัก ห้ามพูดขึ้นมาเข้าใจไหม แต่เหมือนเด็กจะไม่เข้าใจ พอเด็กเห็นว่าโดนแก้วดุ เธอจึงหันมาถามหยกต่อว่านายหยก แล้วเขาแย่งของที่พื้นกินกันทำไม ไม่สกปรกหรอ หยกเองก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไร เลยตอบปัดไปว่าน้าไม่เห็น ตุ๊กตาจึงบอกต่อว่า ก็พวกพี่ๆที่ใส่ชุดขาวที่ทางแยกไง นายหยกไม่เห็นหรอว่าเขานั่งแย่งของกินที่พื้นกันอยู่คราวนี้หยกจึงเหยียบเบรกกระทันหัน พร้อมกับหันหน้ามามองแก้วแล้วทำไมเขาถึงห้ามทักด้วยล่ะเขายังกวักมือเรียกเราอยู่เลย น้องตุ๊กตาก็วกมาคำถามเดิมๆแก้วก็ไม่รู้จะตอบยังไง เลยได้แต่บอกให้หยกขับไวๆเพราะใกล้ถึงวัดแล้วส่วนน้องตุ๊กตาก็เริ่มงอแงบ่นว่าอึดอัดเหมือนมีคนมาเบียดและมาดึงผมเธอด้วยน้องพูดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนถึงหน้าวัดพอขับเข้าซอยหน้าวัดมาอยู่ๆหมาแถวนั้นก็พร้อมใจกันเห่าหอนดังจนน่ากลัวและก็น่าแปลกที่คนแถวนั้นพอเห็นรถหยกเข้ามาบางคนก็ทำหน้าตกใจบางคนก็เข้าบ้านจนมาถึงหน้าวัดแก้วก็เจอกับลุงเปรมที่เป็นคนของวัด ซึ่งแก้วก็รู้จักกับลุงแกดีแก้วแนะนำให้หยกสวัสดีและบอกว่าพ่อให้มารับของจากหลวงพ่อลุงเปรมจึงพูดเสียงดังมากว่าให้เอารถไปจอดที่วัดให้จอดใกล้กุฏิหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เลย แล้วเดี๋ยวจะไปนิมนต์หลวงพ่อมาให้แก้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลุงเปรมถึงต้องพูดเสียงดังขนาดนั้นด้วย พอหลวงพ่อมาถึงท่านก็หยิบของชิ้นหนึ่งที่พ่อให้มาเอาวางไว้ให้กับแก้วแก้วก็แปลกใจเพราะของชิ้นนั้นเล็กนิดเดียวเธอนึกว่าของหนักเพราะเห็นลุงเปรมให้เอารถมาจอดข้างๆกุฏิหลวงพ่อเลยพอแก้วรับของเสร็จ หลวงพ่อก็ทักว่าพวกโยมได้ไปทำสิ่งไม่ดีไปพูดจาล่วงเกินใครหรือพูดกับคนแปลกหน้ามาหรือเปล่าแก้วจึงหันไปมองหน้าหยกแล้วตอบว่าไม่มีนะคะพอขึ้นรถได้ก็มาที่นี่เลยน้องตุ๊กตาจึงพูดสวนขึ้นมาว่าหนูอยากคุยกับพี่ๆชุดขาวที่เขาแย่งขนมกินกันที่พื้นแต่น้าแก้วไม่ให้คุยพอเด็กพูดจบลุงเปรมก็ร้องอ๋อทันที หลวงพ่อจึงเล่าในสิ่งที่เห็นให้ฟังว่าตอนทำวัดเย็น ก่อนที่โยมจะมาถึง ท่านเห็นทั้งวิญญาณทั้งผีเร่ร่อนผีตายโหงหลายตนนั่งเกาะรถมากับพวกโยมเต็มไปหมดพอขับเข้ามาถึงวัดพวกเขาถึงได้หายไปพอแก้วและหยกได้ยินแบบนั้น เลยนึกถึงสิ่งที่น้องตุ๊กตาพูดในรถพวกเธอก็ขนลุกและไม่กล้าขับรถกลับบ้านเพราะมืดแล้วจนหลวงพ่อต้องรดน้ำมนต์ที่รถให้ และให้พระลูกวัดกับลุงเปรม นั่งรถของหยกกลับไปส่งพวกเธอที่บ้านแล้วให้รถวัดตามไปรับพระกลับมาอีกทีเพื่อความสบายใจเพราะขากลับยังต้องขับผ่านตรงแยกนั้นอีกแต่ดีที่ว่าตอนขากลับน้องตุ๊กตาเล่นซนจนเหนื่อยหลับไปแล้วเพราะไม่อย่างนั้น เด็กอาจจะเห็นอะไร ที่มากกว่าเห็นตอนหัวค่ำ แล้วทักขึ้นมาอีกก็ได้